มันคือการเปลี่ยนง่ายๆเลยครับ เปลี่ยนจากทำมากได้น้อยให้เป็นทำน้อยได้มาก เปลี่ยนจากเก็บในโกดังที่ราคามีแต่ลงไปเก็บในขวดที่ราคามีแต่ขึ้น
ก็ไม่ดีพี่ก็ไม่กิน พี่ไม่ชอบ
ก็ดีครับเพราะว่าได้หมุนเวียนกันในชุมชนครับ
ไม่อยากให้ปัดผลักดัน มันเหมือนกับเป็นสารเสพติดเหมือนกันทุกอย่างเลย
ก็คิดว่าดีนะ เพราะเพราะเพราะมันห้ามกันไม่ได้แล้วคนไทย
ดำเนินการไปประมาณ สอง ปีครึ่งนะครับ ตั้งแต่เริ่มก่อสร้างโรงเรือนมาจนถึงวันที่เราจำหน่ายเนี่ยสองปี แล้วเราก็เริ่มจำหน่ายอยู่จริงๆก็ประมาณ ห้าถึงหก เดือน เพราะฉะนั้นตอนนี้เรายังไม่มีรายได้ในทางบวกนะครับ เรายังมีรายได้ติดลบบางงานเราก็แทบที่จะไม่ได้อะไรเลยนะครับ ในการตั้งกลุ่มตอนแรกๆเนี่ยนะครับก็หาสมาชิกยากอยู่เหมือนกัน เนื่องจากตอนนั้นเนี่ยเศรษฐกิจไม่ค่อยดี แล้วก็ไม่มีการที่จะกล้าลงทุนนะครับ เพราะว่าคิดว่าเออทำแล้วเนี่ยมันจะได้ผลเหรอและอีกอย่างหนึ่งการทำสุราเนี่ยมันจะต้องฝ่าฟันกับอุปสรรคหลายอย่างเรื่องของทุนใหญ่เรื่องของ ผลผลิตหรือว่าคุณภาพสุราที่ออกมาได้เนี่ยแต่เราก็หาแนวร่วมจนได้จนคิดว่าลองทำดูก่อน จริงๆแล้วประโยชน์มันขึ้นอยู่กับเกษตรกรโดยตรงนะครับ เรื่องของการทำสุราก้าวหน้าเนี่ยก็คือ หนึ่ง ผู้ผลิตน้ำตาลโตนด สอง กลุ่มวิสาหกิจ สาม พ่อค้าแม่ค้ารายย่อย ตรงนี้เป็นการกระจายรายได้สู่ท้องถิ่น แล้วก็ตำบลที่เห็นได้ชัดเจนนะครับอย่าถ้าเกิดว่าเรามาเปรียบเทียบกับสุรารายใหญ่ก็คือได้แต่โรงงานใหญ่ๆนะครับ แล้วก็ร้านค้าก็เป็นร้านค้าที่รับช่วงต่อมาถามว่า ไม่ได้มีอะไรมาช่วยเกษตรกรเหมือนกับที่เราทำครับ
ประโยชน์ของมันก็คือแบบว่าให้ชาวบ้านได้เหมือนกับพี่เลยนะให้ได้มีได้ได้บ้าง ก็ถ้ามีบูธบูธก็ไปเรื่อยๆก็ก็โอเคได้แต่ออกบูธถ้าได้เยอะเขาก็ให้เยอะบางทีก็ พันหนึ่งบางทีก็ห้าร้อย
ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ดีสำหรับ ชุมชนในคาบสมุทรสทิงพระเรานะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยอาชีพขึ้นตาลโตนดเนี่ยน้อยมากนะครับ เนื่องจากมีโรงงานอุตสาหกรรม เนื่องจากมี แรงงานที่ว่าต้องไปทำงานในเมืองนะครับทำให้อาชีพนี้น้อยลง
เด็กมันไม่เคยขึ้นกันเลยยังคือยังรุนตาก กันยังไม่กี่คนเลยที่ขึ้นอยู่ไม่เหมือนที่อื่นที่อื่นเขาขึ้นมากันมาก ผู้ตามรักกันคือรายได้ดีนะ แต่ว่าเด็กไม่ไม่ตั้ม ไม่เหมือนแต่ก่อนแต่ก่อนมันขายลำขายยากแต่ว่าก็ไม่มีธุระชุมชนนี่กัน ลุยขายก็เหมือนกัน ต่อก็ทำนุ่มก็ถือตีแต่บ้านเราก็ถือตีป้อตีกันตรงกันนั่น
วัตถุดิบที่เรานำมาผลิตเนี่ยเป็นวัตถุดิบที่มีคุณภาพจริงๆเพราะว่าต้นทุนของเราเนี่ยน้ำตาลปี๊บที่รับมาตอนนี้ก็ปี๊บละ หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับซึ่งมีต้นทุนที่สูงมากเรามาจำหน่ายน้ำตาล น้ำผึ้งหนึ่งปี๊บเราได้เหล้าไม่ถึงยี่สิบขวด หน่วยงานรัฐตอนนี้ที่เข้ามาก็ยังไม่มีการสนับสนุนที่เป็นหลักนะครับแต่ว่ามีช่วยในเรื่องของการส่งเสริมในการออกบูธร้านค้า บางครั้งเนี่ยเราก็ต้องอาศัยภาครัฐในการที่จะไปออกบูธต่างจังหวัดเราจะได้บูธฟรีนะครับ หน่วยงานรัฐ ประชาสัมพันธ์ให้น้อยมากนะครับเพราะการประชาสัมพันธ์ในเรื่องของธุรกิจสุราเนี่ยเป็นข้อห้ามนะครับห้ามสื่อสารประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อโฆษณาต่างๆทุกกระบวนการเลยครับ ปัญหาการขายก็คือตอนนี้ลูกค้าไม่สามารถที่จะมาซื้อที่โรงกลั่นได้นะครับเราจะต้องเอานำสินค้าของเราเนี่ยไปนำเสนอกับลูกค้าตามงานแสดงสินค้าต่างๆรายได้ที่เป็นบวกเนี่ยก็ยังไม่มีตอนนี้จุดคุ้มทุนยังหาไม่เจอเพราะว่ายอดขายเรายังไม่ดีนะครับเราต้องต้องรออีกสักระยะหนึ่งว่ายอดขายเราเพิ่มขึ้นเมื่อไหร่เราก็ถึงมาหาจุดวัดในการจุดคุ้มทุนได้ครับผม